บัตรเข้าชมการแข่งขันฟุตบอลโลกคู่เวียดนามเปิดบ้านเจอกับไทยนะครับเป็นที่ต้องการของแฟนบอลเวียดนามเป็นอย่างมากนะครับซึ่งแฟนบอลเวียดนามนั้นก็ทยอยมาซื้อตั๋วกันอย่างคึกคักนะครับติดตามบรรยากาศในการซื้อตั๋วเข้าชมเกมการแข่งขันจากคุณประภาพรชวนาสิริเกาะติดสถานการณ์อยู่ที่ประเทศเวียดนามครับ
วันนี้เป็นวันแรกที่มีการเปิดขายตั๋วระหว่างทีมชาติไทยกับทีมชาติเวียดนามนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นวันที่มีฝนตกโปรยปลายมาตลอดตั้งแต่ช่วงเช้านะคะ แต่ว่าไม่เป็นอุปสรรคสำหรับแฟนบอลเวียดนามแต่อย่างใดค่ะ พวกเขามาทยอยซื้อตั๋วกันอย่างต่อเนื่องกันอย่างเรื่อยๆเลยนะคะ และก็เชื่อว่าจะขายหมดได้ในเวลาไม่กี่วันข้างหน้านี้ค่ะ ตั๋วฟุตบอลโลกเกมเวียดนามไทยเพิ่งเปิดขายหลังจากเกมที่เวียดนามเปิดบ้านเสมอกับอิรัก หนึ่งหนึ่ง จบลง ราคาตั๋วเกมนี้อยู่ที่ หนึ่งแสน ถึง สี่แสน ดอง หรือว่าประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ถึง เจ็ดร้อย บาท เกมนี้มีการคาดการณ์ว่าเมื่อใกล้ที่จะแข่งขันบัตรจะขายหมด เพราะว่าแฟนบอลเวียดนามค่อนข้างชื่นชอบซิโก้เป็นอย่างมาก และอยากจะดูเกมนัดที่ไทยเจอกับเวียดนาม
Ừm, trận đấu giữa Việt Nam Thái Lan là một trận đấu được rất nhiều người hâm mộ và mong chờ.
ทรุย ทูตังบอกว่าตอนนี้ตั๋วขายไปแล้ว
À,
สองใน สามค่ะและเชื่อ
số lượng người mua vé thì rất nhiều, hiện nay đã bán hết hai phần ba số vé
ว่าก่อนแข่งจะขายหมด อย่างแน่นอน เพราะทุกครั้งที่ไทยกับ เวียดนามลงแข่งขัน
và dự đoán là đến
จะเป็นเกมที่รับความ
ngày thi đấu thì số vé sẽ được bán hết.
สนใจจาก แฟนบอลเป็นอย่างมาก แต่วันนี้เป็นเพราะว่าเป็นวันหยุดแฟนบอลส่วนใหญ่จึงมาซื้อตั๋วค่อนข้างที่
Còn gì nữa không?
จะบางตา
Gì nữa không anh?
สภาพอากาศที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามฝนตกลงมาอากาศเย็นตลอดทั้งวันค่ะ ซึ่งมีการคาดการณ์กันว่าสภาพอากาศจะเป็นเช่นนี้ไปจนถึงวันที่เวียดนามเปิดบ้านเจอกับไทยวันที่ สิบสาม ตุลาคม โดยวันพรุ่งนี้ทีมชาติไทยจะเดินทางมาถึงที่กรุงฮานอยประเทศเวียดนามในช่วงเวลาประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที ประภาพร สราสิริ ThaiPBS รายงาน